แม่เมย์ขอ vlog ตี 5หน่อยค่ะมาจ้าทุกคนจ๋ามาจัดให้แล้วค่ะ
มา
vlog ตี 5ที่ทุกคนรอคอยหลายคนบอกว่าชอบดูมากเขาก็ดูเพลินดูสนุกถ้าวันไหนแม่เมย์ลืมตั้งนาฬิกาปลุกวันนั้นก็คือตื่นสายจ้ะหลายคนก็ถามว่าทำไมแม่เมย์ไม่ให้เด็กๆตั้งนาฬิกาปลุกเองทุกคนคือนาฬิกาปลุกดังเป็น10รอบก็ไม่ตื่นค่ะไม่มีใครตื่นเลยเป็นเสียงอีแม่เท่านั้นจ้าถึงจะตื่นก็อาบน้ำแต่งตัวกันนะคะ
และ ค่ะ ต้อง ก็
ประมาณ6:30รถรับส่งก็จะมารับถึงหน้าบ้านเลยก็ขอ
นี้
warp มายืมสกินแคร์แม่สาวน้อยสักหน่อยจ้ะไว้ซองฟ้าเคลียร์โนตตัวนี้คือที่บ้านใช้กันทุกคนเลยค่ะเช้าแม่เมย์ก็เห็นน้องอั้มมาใช้ก่อนไปโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
แต่แบบลืมถ่ายคือมันจะทำให้ผิวเราอะชุ่มชื้นนะคะ ทุกคนเวลาแต่งหน้าก็จะติดทนด้วยกันแดดก็ต้องใช้นะคะ
และ
และที่บ้านนะคือใช้กันทุกคนค่ะใช้ทุกวันก็จะเกลี่ยง่ายค่ะไม่เหนียวเหนอะหนะเลย finish look เบาๆที่ได้วันนี้ก็จะประมาณนี้จ้ะช่วงกลางวันเด็กๆไม่อยู่วันนี้แม่เมย์ก็มีภารกิจวันนี้จะต้องไปทำธุระที่ธนาคารแบบหลายธนาคารอยู่โชคดีค่ะ
เนื้อ ฟิ กิจ นี้
คนไม่เยอะก็รอคิวไม่นานวันก็คือแบบแดดร้อนอยู่ก็แบบมาเติมความสดชื่นกันหน่อย
นาน
ก็แอบคิดหนักนิดนึงว่าจะกินเมนูอะไรนะคะ สุดท้ายก็ได้มาเป็นอันนี้ทุกคนได้เมนูที่กินแล้วแบบสดชื่นมีความเปรี้ยวนิดๆน้องพนักงานก็แนะนำมาเป็นเมนูนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ลองนะคะ
ค่ะ
ทุกคนแต่อร่อยมากคือกินแล้วสดชื่นเลยคือพาน้องคอนเทนต์ของเรามาเช็คระยะตั้งแต่ได้น้องมาก็คือใช้งานแบบคุ้มมากใช้งานหนักก็ต้องดูแลเขาหน่อยนะคะ
นี้ จ้ะ ใช่
วันนี้ก็มาเช็คระยะ แล้วก็ตรวจนู่นตรวจนี่อะไรแบบหลายอย่างเลยทุกคนไม่เมย์จำไม่ได้ระหว่างนี้เราก็มานั่งเคลียร์งานทำงานของเราไปนะคะนี่กว่าจะเสร็จก็ประมาณแบบ4
ได้ นี่
โมงเย็นทุกคนคือตอนนี้เด็กๆเลิกเรียนแล้วเมย์ก็มาแวะซื้อ
แม่
KFC นะคะ แล้วก็ซื้อของกินนิดหน่อยแล้วก็ไปรับเด็กๆที่โรงเรียนกันคือพี่แต่มาโทรตามนะทุกคนบอกแม่ไปไหนทำไมไม่มารับสักทีนี่ก็แอบ
วัน
late ไปนิดนึงแต่ก็ไม่นิดนะประมาณ1 ชั่วโมงได้ก็ซื้อของกินมื้อเย็นเข้าบ้านไปด้วยเลยนะคะเมนูวันนี้ก็จะประมาณนี้เลย
แล้ว